เออมันยังไง
น้ำขวัญวิจารณ์ได้ใช่ไหม
ตำนานอยู่แล้วตัวเนี้ย
โอ้ย
ตัวเดียวที่ไม่ถูกจริตพี่ก็คือ
I promise that you'll never find another like me.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้นะคะ เอ็น เค น้ำขวัญเองค่ะ แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียว เราพาพี่ไปเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องน้ำหอม
อ่าเรียกว่าผู้ชื่นชอบก็พอเออ
ใช่ไหม ชื่นชอบใช่ปะ
เราชื่นชอบเราชื่นชอบ
อ่ะพี่ไปนะคะ ก็มี YouTube Channel เป็นของตัวเอง
ด้วยความที่เราชอบน้ำหอมเราก็เลยพูดเกี่ยวกับน้ำหอมแล้วก็แชร์ออกไปให้เพื่อนๆรู้อะไรเงี้ยสำหรับคนที่ชอบน้ำหอมเหมือนกัน
แล้ววันนี้นะคะน้ำขวัญจะพูดถึงเรื่องน้ำหอมหกกลิ่นที่น้ำขวัญเลือกมาแล้วใช้เป็นประจำไม่มีสปอนเซอร์
ฉีดจริงใช้จริง แชร์จริง
ถูก เรามากลิ่นแรกเลย เอาตัวนี้ก่อนนะ
โอเค
นี่ JO MALONE English Pear
love อยู่แล้ว love อยู่แล้ว
love อยู่แล้วใช่ไหมคะ
love อยู่แล้วตัวนี้
รู้สึกยังไงกับกลิ่นเนี้ย
คือต้องบอกว่า Jo Malone มัน love หลายตัวเออ love หลายตัวเลย
อืม
แล้วก็ยังไม่เคยได้กลิ่นทั้งหมดด้วยนะ มันเยอะจริงๆน่าจะมีสามสิบสี่สิบตัวในในไลน์ของเขาที่ยังผลิตอยู่อ่ะเอ่อ
ใช่ค่ะ
English Pear ก็เป็นแบบ ถ้าพูดถึง Jo Malone ก็เป็นหนึ่งในสามตัวเลยมั้งที่ที่จะต้องพูดถึงอะไรเงี้ย
ใช่
ด้วยความเป็นผู้ชายเองอ่ะ ยังชอบเลย ยังมีครอบครองเลยแต่นั่นนั่นคือการันตีได้แล้วว่าแม่งดีขนาดไหน
ใช่
ซื้อโดยที่ไม่ได้ฉีดเอง แต่ซื้อเพราะชอบกลิ่นจริงๆอืม
จริงแล้วตัวเนี้ยมัน mix ได้หลายตัวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ผู้หญิงนะคะต้องมี
อ้าว พี่ให้ แปดจุดห้า
โอ้ แปดจุดห้า
อ่าให้ แปดจุดห้า เลยด้วยความที่มันเป็นเป็นน้ำหอม unique มากแล้วก็
ค่ะค่ะ
ข้อเสียที่หักไป หนึ่งจุดห้า เนี่ยไม่ใช่ว่าน้องเขาไม่หอม
อืม
แต่ด้วยความที่มันดังของมันอ่ะ มันจะเยอะ
จริง แล้วกลิ่นมันจะออกแนวเกลื่อนๆหน่อยนะ
เออ เออ คนมันจะเยอะไง
เออ โอเค
อ่า ไปต่อ
งั้น มาดูตัวนี้เลยค่ะ เป็น Gucci Guilty ใช่ไหมตัวนี้
Gucci Guilty อ่า Guilty นี่มีสองสองสีนะเออ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราจะพูดถึงสีนี้
โอเค โอเค
ก็คือเป็นสีทอง ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว intense มากขึ้น
อ๋อโอเคครับเยี่ยม
เฮ้ย เราก็อยากรู้นะว่าแบบเอ้ผู้ชายเขาคิดยังไง
กลิ่นแบบนี้ชอบ ไปเที่ยวไหมน้ำขวัญใช้ทำอะไรครับอันนี้
ส่วนใหญ่น้องขวัญจะใช้ไปประชุม แต่ไปเรียนไม่
ประชุม
ไปเรียนจะจะไม่เลย เพราะว่ากลิ่นเขาว่า strong มาก
ใช่ใช่ใช่
เราไม่เหมาะกับการไปเรียนไปชุมหรือเป็นงานทางการออกงานเป็นอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยน้องขวัญจะใช้
โอเค โอเค ถ้างั้นเห็นด้วยเอ่อ Gucci Guilty Intense เจ็ดจุดห้า
ได้ผ่านผ่านเลย
confirm ดีครับดีดีก็เป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ ถ้าน้ำขวัญพูดว่าว่าใช้ไป
ประชุมทำงาน
ประชุมหรือเป็นงานที่ต้องการความน่าเชื่อถือมากขึ้น ตัวนี้เหมาะส่งเสริมบุคลิกดีครับ
ค่ะ ตัวเนี้ยแบบ <laughs> น้ำขวัญวิจารณ์ได้ใช่ไหมกลิ่นมันดู
เออมันยังไง
ส่วนตัวมันดูผู้ใหญ่มากอะ
ผู้ใหญ่ไปหน่อย
ผู้ใหญ่มากแล้วก็ขนาดผู้ใหญ่ก็ยังก็ยังใช้อยู่นะ
คือใน number five line ของ Chanel อ่ะ มันมีความผู้ใหญ่อยู่แล้ว
อืม ใช่
เออ แต่พี่จำไม่ได้ขออนุญาตฉีดนะครับ
อะ ไหนลองมาดูนะคะว่าผู้ชายนะจะรู้สึกยังไง เนี่ยพี่ไปไม่ฉีดห้องอีกแล้วอะ
บอกว่ามันคือน้ำหอมของคุณแม่ได้ไหม ใช่ผู้ใหญ่
สามห้าขึ้นสามสี่สิบไหม
โอ้สี่สิบ
สี่สิบสี่สิบเนาะเออ
เออพี่ว่าสี่สี่สิบใช้แล้วเหมาะ
อ่าจริง
อย่างเราเราใช้แล้วเนี่ย อาจจะไม่เหมาะมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้อ่ะอย่างนี้ดีกว่าแต่ตัวนี้เนี่ยมีความผู้ใหญ่มีความมีความผู้ใหญ่มาชัวร์แบบ
ใช่ค่ะใช่
สุดๆอ่ะ
แล้วก็
ก็ถ้าคนชอบโน้ตแบบนี้พูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ก็เหมาะ แต่โดยส่วนตัวแล้วไม่ได้ชอบเท่าไหร่ เรียกว่าไม่ถูกจริต
ไม่ถูกจริตใช่ใช่ไม่ถูกจริต
เออเออมัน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 ไม่ใช่น้ำหอมในจริตเราในช่วง range อายุแบบนี้แต่ถ้าอีกสักสิบปีข้างหน้า
ใช่ค่ะ อาจจะชอบมาก
ไม่แน่
อาจจะต้องคว้ากลับมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวต่อไป
เออ ใช่ ต่อไปต่อ
อันนี้เป็นเรียกว่าต้องมีไหมของ Chanel อ่ะใช่ไหม
Mademoiselle เป็นตัวดังเด้อ
ตัวนี้ต้องฉีดแบบบางๆแบบบางจริงๆนะคะ
กลิ่น unique นะ
ใช
กลิ่น unique performance ดีแน่
่
ๆ ด้วยโน้ตแบบเนี้ย น้ำขวัญเลยเวียนหัวแหละ <laughs> คือถ้าฉีดเยอะเลยเวียนหัวแหละ
<laughs> ใช้ออกไปข้างนอกแต่ไปข้างนอกแบบเขาเรียกว่ายังไงไปทานข้าวหรือไปพิชงาน
อ
แต่ถ้าแต่เวลาฉีดเนี่ยน้ำขวัญแบบฉีดอย่างนี้เลยนะอือ
ื ม อืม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 
อืออย่างนี้เลยนะ จะแบบไม่แบบไม่ฉีดแบบไม่ละเมียอะไร
เอ่อไม่ละเมียด คือกลิ่นน้องเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แรงจนเวอร์ แต่ อาจจะเหมาะสำหรับไปบางโอกาสจริงๆ
ใช่ค่ะ
เออบางโอกาส หรือเป็นคนที่ไม่ได้ชอบน้ำหอมแบบ English Pear
อืมอืมอืม
ไม่ได้ชอบน้ำหอมสบายๆอ่ะ เป็นคนชอบน้ำหอมที่แบบเข้มขึ้นมาหน่อย เป็นพื้นฐาน
อืม ใช่ใช่
ถ้าพื้นฐานคนที่ชอบน้ำหอมแบบนั้นอยู่แล้ว Mademoiselle โอเค Mademoiselle โอเค คือมีความไม่เด็กจ๋า เออมีความ unique ขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็เวลาใช้อาจจะไม่ได้ต้องฉีดหลายสเปรย์มากโดยปกติ สามสี่ สเปรย์ออกจากบ้านพอละ เพียงพอ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นตัวนี้พี่ที่ชอบมากกว่า number five
อุ้ ย
number five คือแม่ง strong แบบเส้นนี้เลย เส้นนี้เลย แต่อันเนี้ยขยับลงมาสอง step
อ่า
เอ่อพี่พี่ชอบพี่ชอบ
ตัวนี้มีความหรูด้วยเนาะอืม
พี่ให้ เจ็ดจุดห้า เท่ากับเท่ากับ guilty เท่ากับ
อ่ะโอเคแหละ
guilty
อืม
เออเหมือนถ้าถ้า guilty เนี่ยเป็น guilty intense นะฮะ ถ้า guilty intense เนี่ยเราใช้ไปเอ่อไปดินเนอร์หรือไปเดทหรือกลางวันบางโอกาส
ค่ะ
ตัวนี้ใช้ได้ในโอกาสเดียวกันอ่าในโอกาสเดียวกัน
ถูก
แต่มีความ unique ต่างกัน
เรามาดูในลายของ Dior บ้าง
ตำนานอยู่แล้วตัวเนี้ย
โอ้ยตำนานใช่ไหมตัวนี้ค่ะพี่ไป
เอ อ J'adore
ส่วนใหญ่จะสีทองนะใสๆนะกลางวันนะน้องขวัญต้องบอกว่าในไลน์ที่น้องขวัญพูดถึงวันนี้จะเป็นน้ำหอมตอนกลางวันเท่านั้นนะ
เออ J'adore บอกว่าพี่ชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ มันเป็นน้ำหอมตำนานอีกตัวหนึ่งนะครับ คือ เอ่อพี่ชอบ skin scent skin scent คือกลิ่นที่ติดตัวเราทั้งวันอะ
อืม
โน้ตเขาเป็น jasmine นะก็คือเป็นมะลิแต่ว่าเป็นมะลิที่ไม่ได้มีความแบบแก่
ค่ะ ไม่ได้จ๋า
เออไม่ได้จ๋าจริงๆใช้ง่าย J'adore เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เออใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยทำงาน
กลิ่นมันดูแพงเนอะ
กลิ่นมันดูแพงใช่กลิ่นมันดูแพงแล้วกลิ่นมันไม่ได้เตะจมูกมากเกินไปเออแล้วก็ความ
อ่าอ่า ใช่ค่ะ
unique แม่ง unique จริงๆ unique จนจนเกลื่อนอ่ะเออเหมือนเหมือนเหมือน English Pear แต่
เกลื่อนเลย
English Pear เพิ่งมาเกลื่อนได้สัก สามสี่ ปี แต่ตัวเนี้ยเป็น สิบ ปีแล้วมั้งให้ แปดจุดห้า
โอเค
ให้เท่ากับ English Pear อืมก็ข้อเสียของมันก็คือ
ผ่านตัวนี้
ถ้าคนที่ไม่ได้ชอบโน้ต floral ดอกไม้อะ
ค่ะ
ก็ต้องผ่านตัวนี้
เอสขวัญดีเหมือนกันนะเนี่ย
ดี และนี่และนี่น้องน้ำขวัญเขาใช้จริงทุกขวดนะครับ
ใช่จริง
เพราะว่าลดไปเนี่ยเป็นครึ่งเป็นครึ่งนะอืม
ใช่ ขนาดตัวไหนไม่ชอบก็ก็ใช้อยู่นะคะ เพราะแพง
เออ <laughs> ไม่เสียดายแหละ
เออใช่
เสียดายเสียดาย
ลงมาตัวนี้ตัวสุดท้าย
Chance
ตัวนี้เนี่ยมันมัน
เออ
ท้าความก่อน
เออเออเออ
น้ำขวัญอ่าไปเจอตัวเนี้ยเพราะว่าได้กลิ่นคือเพื่อนน้ำขวัญเขาเป็นแอร์
อ่าโอเค
แล้วนางก็ฉีดนั่นแหละ แล้วก็แบบเฮ้ยกลิ่นอะไรมันดูแบบซนๆหน่อยอะ
เออ
แล้วก็แบบเขาก็อ่ะ
โดนโดนป้ายยามันนั่นแหละ
ป้ายยามานางก็แบบเอาตัวนี้แหละเอาไปใช้เลยแต่ว่าต้องเป็นสีส้มเท่านั้น
เออ
เพราะว่ามันไม่ดูเป็น floral มากไป
ใช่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 
เพราะส่วนใหญ่ในไลน์ที่พูดมาเนี่ยก็จะมีตัวที่มันเป็น base ของเป็นดอกไม้อยู่แล้ว
อืมใช่ครับใช่
ตัวนี้เขาก็จะแบบอ่ะซนเข้ามาอีก
เออ
ยังไงคะ เนี่ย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 ต้องกลับมาดมอีกใช่ไหม
fresh ขึ้นมาอีกหน่อย fresh ขึ้นมาอีกหน่อยไม่มันมีหลายตัวแล้วกัน <laughs> เออมีความ fresh ขึ้นมา
แล้วตัวนี้เนี่ยคือสามารถฉีดกลางวันแล้วก็กลางคืนได้ด้วยนะเออ
ใส่ไปทำงานสบายมาก แล้วก็อีเวนต์ไปเที่ยวไปเดทยังได้เลย
ใช่ได้
คือครอบจักรวาลมากตัวเนี้ย
พี่ว่ามันมีความเซ็กซี่นิดนึงไหมตัวเนี้ยใช่ไหมเออนี่แหละแหละเขาเขาจะ
มี มี มีมี ก็
หลายมาก
Chance ตัวนี้ให้ไป แปดจุดศูนย์ครับ แปดจุดศูนย์
โอ้โห ให้เยอะนะ
เอาเป็นว่าสรุป wrap up แบบเร็วๆ ใน list ของน้ำขวัญที่จะมาโชว์หรือมาแชร์กันวันนี้
ค่ะ
ตัวเดียวที่ไม่ถูกจริตพี่ก็คือ number five ไม่ไม่ไม่ถูกจริตหมายความว่าณ moment ตอนนี้
ค่ะ
เรานึกไม่ออกว่าจะใช้ number five ไปไหน
อืม
ไหว้ปีใหม่เอาไปมอบกระเช้านี่กำลังจะปีใหม่ อย่างเงี้ยเหมาะ ไปพบผู้ใหญ่พี่เป็นเป็นเหตุผลเดียวเลยที่พี่นึกออกนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่
เออเพราะเวลาไปพี่ไปหาผู้ใหญ่อะพี่ก็จะฉีดน้ำหอมที่ผู้ชายครับจะมีไม่มากมีโน้ตหนัง
ค่ะ
wood ไม้ต่างๆ เวลาไปหาผู้ใหญ่พี่จะใช้โน้ตที่เป็น wood แล้วก็สดชื่น
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปหาผู้ใหญ่แม่ง safe safe ผู้ใหญ่ชอบ ถ้าเป็นผู้หญิงพี่ว่า number five เหมาะ
เหมาะเนาะ
เหมาะที่จะไปหาผู้ใหญ่ ไปไหว้ผู้ใหญ่
แต่ว่าไม่ไม่เหมาะกับแบบแถวอย่างอื่นใช่ไหมแบบ
คิดไม่ออกจริงๆอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ
เออเออน้ำน้ำขวัญใช้ไปไหนอ่ะ
เอาจริงๆไหมก็แบบใช้ให้มันหมดอ่ะ
เอ้ยอย่าไปพูดอย่างนี้
เฮ้ย
ว่า list น้ำหอมของของน้ำน้องขวัญดีนะดีนะ
ก็ขอบคุณค่ะพี่ไป
เออแต่ยังอยู่ในคอนเซปต์ของน้ำหอมคุณหนูใช้สบายสบายเบาๆไม่ได้มีสุดโต่งจ๋าถ้าไม่นับ
ชิวๆ
number five
เรียกว่าน้ำหอมที่น้ำขวัญเอามาวันนี้ผู้ชายก็ชอบนะคะ
อืม ใช
ไป่ตามกันได้เลยค่ะ
คะแนนดีนะฮะคะแนนดีคะแนนดี
ถูก แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ ช่องพี่ไปนั่นก็คือ
บรมวีครับ
ไปเลยค่ะน้ำขวัญส่งลิงก์ไปให้แล้วนะ
ขอบคุณครับยินดีเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากโอเค
คิดถึง โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย